โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่อง duscore ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างแอครอนเปิดบ้านและการมาเยือนของซินิกยาโรสลาฟเวลาสองทุ่มครึ่งของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมฝั่งทางแอครอนยิงไปทั้งหมดแปดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สามคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบสี่ครับส่วนฝั่งทางยาโรสลาฟยิงไปทั้งหมดเก้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่หกคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบนะครับผมส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้สูตรให้สูสีกันนะครับผมแต่ว่าสูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางไอครอนมีโอกาสชนะมากกว่านะวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งเจ้าบ้านได้เลยวันนี้ฝั่งทางไอครอนนอนรอแน่นอนนะครับผมฟันธงนะวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำหนึ่งลูกนะครับผมส่วนใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีแอดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะบาย